วันนี้ผมจะเอารถถังเนี่ยไปตรวจสายตาสู่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ เหมือน ไอ้เจ้า ลุง
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย
ลุงน้องจะไปรังสิต
ไม่รู้
โอ้ยเฮียเลยหลับตลอดทาง โอ้ วันนี้ผมมาแจกหนังสือสวดมนต์ครับให้กับพี่น้องประชาชนนะ ท่องหมดเล่มนี้นะดูท่าทางน้ำจะ ไม่ล้นหรอกเพราะว่าผ่านมาเมื่อกี้วัดยังจมอยู่ข้างล่างเลยพายยังออกวัดไม่ได้ มวลถามนะเรือผมไปไหนเรือดำน้ำไงก็พายไปนะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับมากมายนะครับผมลงพื้นที่ก็ไม่เป็นไรมากมายนะผมมอบหนังสือสวดมนต์ให้
แล้วจะทำใจได้เหรอเนี่ย
สวดมนต์ในน้ำรถป่ะไม่มีอะไรมากมาย สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพตามมาตรการให้พี่น้องชาวบ้านได้มีอยู่มีกินกันอยู่อย่างพอเพียงนะครับผมขอเสนอนโยบายให้พี่น้องทุกท่านได้มีไก่ที่บ้านคนละ2 ตัว พี่น้องประชาชนจะแจกครอบครัวละ2 ตัวจะได้มีไก่ไข่กินกันเอาเดินดิ เร็วๆ